พลังคิด สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับรายการพลังคิดทุกเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะต้นคิด
อาจารย์ครับ ผมเห็นเพื่อนๆเขาท่องสูตรคูณกัน เรียนคณิตศาสตร์เนี่ยจะต้องท่องสูตรคูณด้วยเหรอครับ
ค่ะ การคูณก็จะหมายถึงการบวกกันของจำนวนที่เท่ากันหลาย ๆ ครั้งค่ะ เช่น 4 คูณ 8 หมายถึง 8 บวกกัน 4 จำนวน การที่น้อง ๆ ท่องสูตรคูณได้ ก็จะทำให้น้อง ๆ สามารถหาผลบวกของจำนวนที่ซ้ำกันได้รวดเร็วขึ้นค่ะ เช่น ถ้าต้องการซื้อดินสอ 6 แท่ง แท่งละ 8 บาท ก็จะหาจำนวนเงินโดยการนำ 8 บวกกัน 6 จำนวน แต่ถ้าน้องๆ ท่องสูตรคูณได้ การหาจำนวนเงินทำได้โดยการนำ 6 คูณกับ 8 ซึ่งมีค่าเป็น 48 ค่ะ
เอ๊ะ แล้วถ้าเพื่อนๆต้องซื้อขนมวันละ 20 บาท สัปดาห์หนึ่งเพื่อนๆต้องเสียเงินซื้อขนมไปเท่าไหร่นะ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี